นะฮะส่วนท่านใดที่กำลังรอคุณหมอมนตรีอยู่ณตอนนี้ครับคุณหมอมนตรีนะครับมาถึงแล้วนะฮะนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัย ผู้ก่อตั้ง Smart Coach Intelligence Thailand ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้คือเราได้คุยเรื่องของภาวะลองโควิดกันเห็นวันนี้กรมควบคุมโรคเขาก็พูดถึงว่าคนที่ว่าเป็นลองโควิดอาจจะมีแบบภาวะซึมเศร้ามีการเหนื่อย
ครับ ครับ
มีการทางทางจิตใจด้วยแหละฮะคุณหมอ
ก็อาจจะมีแต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ
อืม
ส่วนมากก็จะมีอาการทางกายกับอาการทางใจครับ อาการทางกายก็เช่นอาจจะแบบช่วงนี้ความจำเบลอๆนิดนึง คิดอะไรช้าๆหน่อย หรือวันก่อนที่มีท่านหนึ่งโทรเข้ามาก็จะเป็นเคยใส่รหัสทุกวันเนี่ยแล้ววันนี้จำไม่ค่อยได้ต้องนึกสักพักหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าจะเป็นแค่อาการมาแบบแป๊บๆแล้วก็จะหายไป
นะฮะ ผมว่าคือรายงานทั่วโลกเนี่ยบอกว่าเจอแค่ชั่วคราว คราวนี้ชั่วคราวแต่ละแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันขึ้นกับว่าตอนที่เป็นโควิดเนี่ยอาการท่านรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือขึ้นกับสภาพร่างกายพื้นฐานของแต่ละท่านนะครับว่าว่าฟื้นฟูเร็วแค่ไหนครับ
ค่ะ เอาล่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้นะคะ เรามีสายโทรศัพท์นะคะ ของผู้ที่ต้องการขอรับคำปรึกษานะคะ ชื่อว่าคุณสำเนียงค่ะ คุณหมอคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี คุณผู้ชม คุณสำเนียงเนี่ย เพศชายอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ไปรักษาเพิ่งจะหายนะคะ แล้วก็ได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว ภรรยาของคุณสำเนียงอายุ หกสิบเก้า ปี ก็ติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม แต่ว่าแยกกันไปรักษาคนละที่
ครับ
แต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าภรรยาเสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า นะคะเสียใจด้วยนะคะ
อ๋อ
เป็นเหตุให้คุณตาสำเนียงเนี่ยรู้สึกเสียใจมาก ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่กินกับคุณยายเนี่ยมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
ครับ
คุณตาสำเนียงเนี่ยนอนร้องไห้บ่อยครั้ง แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากรับประทานอาหารใดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะประคับประคองจิตใจให้ดีขึ้น เพราะก็ไม่อยากให้ลูกๆไม่สบายใจแล้วก็ต้องดูแลหลานน้อยด้วย คุณสำเนียงอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณสำเนียงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ คุณสำเนียงคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราสามคนนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ไม่เป็นไรคุณสำเนียงคะ วันนี้เรามีคุณหมอมนตรีนะคะ มาช่วยดูแลฟื้นฟูจิตใจในรายการด้วย คุณหมอมนตรีคะ เชิญพูดคุยกับคุณสำเนียงได้เลยค่ะ
คุณตาสำเนียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ยังค่อยๆพยายามจะ
อืม
ลืมแต่มันก็ยังลืมไม่ได้
อ๋อครับ
ก็ยังคิดถึง
ครับคุณตา
เวลาเวลานึกถึงน้ำตามันก็ไหล
อืมครับ มัน <tsk> อยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมครับต้องห้าสิบกว่าปีเนาะ
ครับช่วยช่วยกันส่งลูกเรียนพอลำบากมาด้วยกัน
คุณ ครับ
พอลูกเรียนนี้พอลูกเขาเรียนจบเขาเขาก็ให้เงินเดือน
อืม
ใช้พอสบายไม่กี่ปียายก็จะจากไปก็เลยอะไรทำใจไม่ค่อยได้
ครับใจหายนะครับ
ครับ
คุณตาสำเนียงอยู่กับใครบ้างครับที่บ้าน
อันนี้ลูกสาวสองสามคนเขาก็ มีครอบครัวแยกไปอยู่สองคนและอีกคนนึงก็ยัง ยังอยู่กับลุงอยู่ เขาลูกสาวคนกลางเขายังไม่มีบ้านคนโตเขาเล็กเขามีบ้านกันหมดแล้ว ตอนนี้แล้ว คนกลางก็ยัง ยังไม่มีบ้าน
ครับ
แล้วก็ต้องมาอาศัยอยู่กับตา
อา
มันจะมันอาศัยอยู่กับลุงลุงลุงก็ยังเช่าบ้านอยู่
ครับ
แต่คนเล็กคนโตเขามีบ้านกันหมดแล้ว
ครับ
แต่หลานก็มันหลานสองคนก็มาอยู่ด้วย
ครับ
ก็ไปไปอยู่ก็ก็ต้องพยายามอยู่อยู่อยู่ ดูแลหลานก่อนให้หลาน
อือฮึ
ให้หลาน มี ทำมาหา เรียนจบทำมาหากินได้แล้วลุงก็ อยากจะตามยายไป
อ๋อ ครับ อ่า คุณลุง คุณ คุณลุงเนาะ เรียกคุณลุงเนาะ คุณลุงเรียกเป็นคุณลุง
ค่ะ
คุณลุงไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบตามไปก็ได้นะครับ ยัง ยังมีหลานที่ต้อง ต้องการกำลังใจจากคุณลุงอยู่นะครับ
ครับ
และตอนนี้
ลุงบางทีลุงพูด
ครับ
บางทีลุงพูดบอกว่าอยากจะตามยายไปเขาก็บอก แล้วหนูจะอยู่กับใคร
นั่นน่ะสิครับคุณลุง
หลานสองคนลูกสาวเนี่ย
อืม
ลุงก็พยายามแบบว่า ต้องต้องพยายามอยู่ให้ได้
ครับ
เป็นห่วงหลานสองคน
ครับ ตอนนี้ผมว่าคงไม่มีใครรู้สึกเสียใจเหมือนกับคุณลุงได้อะนะครับ อันนี้ผมเข้าใจได้เลยนะครับ ปกติวันหนึ่งคุณลุงทำอะไรบ้างครับ กิจวัตรประจำวันตอนนี้อะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ลูกเขาก็ ไม่ให้ไปไหนเขา เขาให้อยู่บ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปติด ไปติดเชื้อข้างนอกอีกผมก็
ครับ
ลุงก็ ไม่กล้าออกไป
และ แล้วในบ้านคุณลุงทำอะไรบ้างครับ
ออกไปข้างนอก
ตอนอยู่ในบ้านทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้อยู่เฉยๆลูกก็ให้อยู่บ้านเฉยๆ
อ๋อ ครับ
เขาส่งให้เขาส่งเงินเดือนให้ใช้
อ๋อ ไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ น่าจะทำอะไรบ้างนะครับ จะได้ จะได้ จะได้คิดถึงคุณยายด้วย แล้วก็ได้ ได้ฟื้นฟูตัวเองไปด้วยนะครับ เดินออกกำลังในบ้าน
ก็
กวาดบ้าน ถูบ้าน จัดที่นอน อะไรประมาณนี้นะครับ ทำสวน ปลูกต้นไม้
ตอนนี้ไม่
คุณลุงพอจะมีกิจกรรมอะไรทำในบ้านได้บ้างครับ
ตอนนี้ อ๋อธรรมดา ธรรมดาลุงก็จะไอ้ทำอะไรดีๆลุงก็จะ ไม่อยู่เฉยแล้วลุงก็จะ ซื้อของไอ้พวก ไอ้ของไอ้วิทยุเครื่องเสียงมามาซ่อมซ่อมแล้วก็เอาไป ไปไปฝากเพื่อนขายแบ่งกำไรกัน
อ
อ่
อืม
แต่ตอน
ืม
า
นี้ทำไม่ได้เลย ตอนนี้ลูกสาวไม่ให้ออกไป
ค่ะ
ถ้าถ้าทำถ้าทำงานได้เหมือนถ้าหายก็กะจะมาทำเหมือนเดิมอ่ะจะได้คลายเครียดคลายคิดถึงยายไปได้
โอเค ครับ คุณลุงสำเนียงครับ
แต่ ตอนนี้นอนเฉยๆ
ครับ
ครับ
คุณลุงสำเนียงครับตอนนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะ คือคือการจากไปเนี่ยก็คือตอนนี้ไม่ได้เห็นกันเท่านั้นนะครับ
ครับ
คือแม้ว่าจะจากไปแต่ว่าผมรู้เสมอว่าคุณ
ครับ
คุณยายเนาะ
ค่ะ คุณยาย
คุณยายยังอยู่ในใจคุณตาเสมอนะครับ แล้วก็คุณยายคงไม่อยากให้คุณตา เศร้าโศกขนาดนี้ครับคุณยายคงไม่สบายใจด้วยคุณตาจะสามารถทำเพื่อคุณยายตรงนี้ได้ไหมครับคือคิดถึง คิดถึงสิ่งที่ดีๆที่มีให้กับคุณยายที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาอยู่พักหนึ่งนะครับพักใหญ่ๆด้วยซ้ำ คิดแต่มุมดีๆของคุณยายเพื่อให้คุณยายเนี่ยตอนนี้มองลงมาแล้วเขารู้สึกว่าคุณตามีความสุขคุณยายก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ คุณตาทำให้พวกเราได้ไหมครับ
ครับผม ก็ คิดว่าพยายามจะ ทำครับ
ครับ เนาะคุณตาเนาะผมว่าคุณตาลองคิดในตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสุขใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมีรอยยิ้มให้กันยังไงบ้างคิดถึงความทรงจำดีๆอย่างเงี้ยครับ ผมว่าคุณยายก็น่าจะมีความสุขด้วยถ้าถ้าเห็นคุณตามีรอยยิ้มทุกวันให้ให้กับคุณยายที่จากไปแล้วนะครับ
ครับ
ผมฮะ
คุณ คุณยายดีมากเลย ไม่ไม่เคยพูดอะไรให้
อ่า
ตาช้ำใจสักคำเลย
ครับ ก็ก็คิดถึงสิ่งที่คุณยายทำดีๆให้นะครับ
รัก
ตอนนี้คนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้คุณตานะ แล้วก็หาอะไรทำในบ้านเพลินๆไปด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ลองขอหลานก็ได้หลานหรือลูกว่าทำอะไรได้บ้างขออนุญาตคุณพ่อหน่อย
เดี๋ยวพอยังชั่วแล้วก็
อย่างเช่นอะไรดีคะ ที่ว่าทำแล้วจะรู้สึกว่าให้ผ่อนคลายบ้าง
คือถ้าในบ้านมีมีกิจวัตรประจำวันในบ้านอยู่แล้วอะตื่นขึ้นมาอาบน้ำออกกำลังกายเบาๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็จัดสถานที่ให้มันดูสบายตาทำสวนได้บ้างนะครับ จัดต้นไม้ ประมาณนี้มีถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ก็ก็ใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงได้ระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
เอ๊ะคุณคุณคุณตาครับคุณตาอ่านหนังสือหรือว่าส่องพระเครื่องบ้างหรือเปล่าฮะ
ครับ
มีไหมฮะกิจวัตรประจำวันอะไรที่แบบเป็นงานอดิเรกนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ไม่ได้ทำ
อืม
เคย
อะไรนะ
ก่อนนี้ก็เคยทำ ทำของไปขายตอนนี้ลูกสาวก็ไม่ให้ออกไปข้างนอก
ครับ
อ๋อ
อืม คุณหมอค่ะ
ถามเดี๋ยวคุยกับลูกสาวเลยครับบอกว่าเนี่ย
และ
คุณหมอแนะนำมา ว่าคุณพ่ออยู่คุณพ่ออยู่บ้านแล้วคุณพ่อเหงา คุณลูกสาวจะอนุญาตให้คุณพ่อทำอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับโทรคุยก็ได้นะครับหรือถ้าเจอหน้าลูกสาวก็ถามว่าถ้าอยู่เฉยๆอะมันมันมีเรื่อง คิดวุ่นวายไปหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะอย่างงี้ขออนุญาต
ครับ
หนึ่ง ประโยคเด็ด ๆ ให้คุณตาท่องไว้ในใจเวลาที่คิดถึงคุณยาย หรือว่าอาจจะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมคะ?
ครับ คุณตาครับ
ครับ
เอ่อ คุณยายท่านก็ตอนนี้กำลังมองคุณตาอยู่เนาะท่านก็อยากเห็นคุณตายิ้มนะครับ ทุกครั้งที่คุณตาคิดถึงคุณยายก็ส่งยิ้มให้คุณยายทุกครั้งนะครับ อาจจะมีน้ำตาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ให้เป็นน้ำตาที่แสดงถึงความคิดถึงนะครับคุณยายเขาจะได้มีความสุขด้วยครับ อีกอันหนึ่งที่แนะนำได้ก็คือการแผ่เมตตาครับ การแผ่เมตตาให้คุณยายเนี่ยคุณตาก็จะมีมีความสุขระดับหนึ่งด้วยเหมือนกับเราได้ทำอะไรให้คุณยายทุกวันด้วยครับแทนที่เราจะเสียใจร้องไห้ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เราลองเพิ่มการแผ่เมตตาก็ได้ครับ
อืม
ผมว่าคุณตาแผ่เมตแผ่เมตตาเก่งอะเก่งกว่าพวกเราด้วยมั้ง
ครับ
ค่ะ
อ่า
ฮะ
แบบแบบนี้นะฮะคุณคุณตาครับคุณตาสำเนียงฮะ
ก็ ไปทำบุญ
คุณตาครับ
ก็ไปทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้ยายทุกวัน
อ่าเยี่ยมเลย
ใช่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ดีนะฮะคุณตาครับเดี๋ยวหลังจบรายการเนี่ยเดี๋ยวพวกเราต่อสายไปหาคุณตาได้ไหมครับเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วคุณตาสะดวกรับสายพวกเราไหมครับ
ครับครับตอนนี้อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
อ่า โอเค แบบนี้นะครับผมอาจจะรบกวนอ่าคุณหมอมนตรีหลังจากจบรายการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปคุยกับคุณคุณตาอีกนะฮะรอรอสักครู่แล้วกันนะ
ครับ ยินดีครับ
ครับ
ฮะเดี๋ยวผมลารายการก่อนแล้วกันนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับคุณตาครับเดี๋ยวติดต่อไปนะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะนายแพทย์มนตรีแสงภัทราชัยผู้ก่อตั้ง
ครับครับ
Smart Coach Intelligence Thailand นะครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ฮะ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการพิเศษไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ